ครับสวัสดีพบกันอีกรอบหนึ่งนะวันนี้เราจะถอดปลั๊ก ท่อสวมเร็วรางหัวฉีดของ Honda City ตัวนี้นะ ท่อสวมเร็วของท่อน้ำมันที่รางหัวฉีดก็คือตัวนี้นะครับ เราก็จะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือดันตัวสีดำตัวนี้เข้าไปดันมาฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือตามไขควงที่ชี้ดันมา ดันตัวสีดำนะครับดันมาขั้นตอนที่สอง บีบตัวปลดล็อกสีฟ้าเนี่ยนะครับตัวนี้มันมีสองสองสองเงี้ยงนะครับข้างบนกับข้างล่างบีบเข้าไป นะขั้นตอนที่สองนะครับบีบสีฟ้าเนี่ยเข้าหากัน นะขั้นตอนที่สาม นะหลังจากที่เราบีบสีฟ้าแล้วขั้นตอนที่สามก็คือดึงตัวสีดำเนี่ยนะตัวฝาครอบสีดำเนี่ยนะครับข้อต่อตัวเนี้ยดึงถอยหลังมาฝั่งนี้นะดึงชักมานี้ก็หลุดแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดู อ่าน้องมา ขั้นตอนที่หนึ่งดัน
ครับ ขั้นตอน อ่าดันนะครับ
ขั้นตอนที่สองบีบ
ขั้นตอนที่สองบีบบนล่างนะครับ
อ่าบีบบนล่างขั้นตอนที่สามดึง
แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็ดึงออกมาตรงๆเลยครับ
อ่าหลุดไปยัง
นี่นะครับ
หลุดไปยัง
หลุดแล้วนะครับผม
อ่าหลุดมาแล้วครับเป็นแบบนี้นะ ก็ไว้ดูกันนะครับโอเคขอบคุณ ครับผม